กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ การศัลยกรรมของ BLACKPINK แล้วกันนะครับโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า BLACKPINK ใครศัลยกรรมบ้างนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่าส่วนตัวผมคิดว่าลิซ่าน่าจะจมูกคนอื่นไม่น่าทำนะแต่สมัยนี้ทำแทบทุกวงนะฮะ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้เลยละกันนะครับผม ไม่ได้ทำทุกคนนะเพราะทางค่าย วาย จี ไม่ให้ทำทางค่ายให้สาวๆโอเคแบบบริสุทธิ์นะฮะความคิดเห็นที่สองนะครับผม ลลิสทำจมูกแต่ทรงก็ยังไม่ค่อยสวยนะอาจจะทำแบบไม่ปรับอะไรมากโรเซ่นี่ไม่แน่ใจอาจจะทำคือไม่ค่อยเห็นรูป pre-debut อ่ะส่วนจีซูไม่ทำนะเหมือนกับซานดาร่าเลยพี่ก็ไม่ทำสวยธรรมชาติเจนนี่ดูรูปก่อนเดย์ก็เป็นเปลี่ยนไปนะแต่ไม่มั่นใจว่าน้องทำส่วนไหนอาจจะพวกปรับรูปหน้าอะไรแบบนี้ป่ะเพราะจมูกน้องเอาจริงๆยังดูเป็นแบน ถือว่าเกือบจะแหมบแล้วด้วยคือทรงไม่สวยก็เลยสับสนว่าทำหรือไม่ทำแต่สาวๆวงนี้หน้าดูไม่พลาสติกนะก็เลยคิดว่าส่วนมากคือไม่ค่อยทำหรือทำนิดหน่อย ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ผมไม่ค่อยรู้เรื่องศัลเท่าไหร่นะแต่ผมว่าน้องลลิสรูปตอนเด็กๆก็ดูมีดั้งอยู่นะพอออกงานเหมือนแต่งหน้าแบบโบ๊ะขาวอย่างเดียวหรือเปล่าพอถ่ายรูปมาเลยดูราบไปเลย จำได้ว่านะฮะรูปถ่ายตอนคลิป Who That Girl ก็ดูมีดั้งแบบนี้นะ ว วาย จี คงไม่จับน้องมาทำจมูกตั้งแต่ยังเป็น trainee อายุ สิบห้าสิบหก หรอกมั้งนะฮะ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับผม เอ๊ไม่ได้แก้ต่างนะครับอันนี้มุมมองของผมนะคือผมคิดแบบนี้จริงๆผมออกตัวตั้งแต่แรกแล้วว่าผมไม่รู้เรื่องศัลด้วยซ้ำว่าทำหรือไม่ทำยังไงนะฮะเพราะผมไม่เคยสนใจสังเกตพวกนี้แบบจริงจังด้วยสิแต่ถ้าใครจะมองว่าทำหรือน้องเขาจะทำจริงๆผมก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรอีกอย่างผมก็ไม่ได้แคร์อะไรกับการทำศัลยกรรมนะมันก็ปกติไม่ใช่เหรอที่คนสักคนอยากดูดีนะฮะ ความคิดเห็นตอบกลับต่อมาแล้วกันนะครับผม ลิซ่าทำนะแต่ก่อนทำน้องไม่ได้เป็นคนจมูกถึงขั้นแบนราบคือถ่ายด้านข้างก็ยังพอเห็นดั้งบ้างเล็กน้อยแต่พอเดบิวต์มานี้ชัดเลยว่าทำเพราะจะหน้าตรงมุมไหนก็ดั้งโด่งแล้วทำให้หน้าคมขึ้นสวยขึ้นนะฮะ ต่อกันด้านความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม เราตามเจนนี่คิมตั้งแต่ วาย จี ปล่อยคลิปน้องออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ตอนนั้นอายุ สิบหก รูปหน้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากถ้าทำคงนิดๆหน่อยๆละมั้ง ส่วนแชยองมุมมองข้างๆดั้งก็ไม่โด่งอะไรมากหน้าหมวยๆที่สำคัญแก้มเยอะเหมือนเดิมอย่างรูปที่ผมดูพอแชยองผมดำแล้วมันก็คล้ายๆเดิมนะเพิ่มเติมคือแก้มล้วนๆเราว่าสีผมการแต่งหน้าก็มีส่วนทำให้หน้าเปลี่ยนดูสวยขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ทำนะคงมีทำนิดๆหน่อยๆบ้างแหละอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ละคนก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะมากๆนะฮะ ต่ออีกนั่นความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม และลิสจมูกโรเซ่ไม่แน่ใจนะไม่ค่อยได้เห็นได้รู้ช่วงก่อนเดเจนนี่เราว่าเปลี่ยนไปนะฮ่าตอนมีรอสองสามปีก่อนหน้ายังไม่มีความคล้ายนาอื่นน่ะเราว่าทำนิดๆหน่อยๆแต่เราจับจุดไม่ได้นะว่าทำตรงไหนจีซูมีบ้างแต่ไม่ถึงกับมีดหรอกไอดอลเนาะก็ต้องมีฉีดอะไรบ้างแหละถึงน่าจะดีนะฮะความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ลาลิสนะแต่ทำเพิ่มนิดเดียวมีดั้งอยู่แล้วน่าจะแค่เสริมดั้งตรงหางตาแค่นั้นนอกนั้นดีหมดอยู่แล้วชอบแบบนี้นะกำลังดีมันมีความเดิมความธรรมชาติจริงๆแบบก่อนทำเราก็ชอบอยู่แล้วนะน่ารักคนอื่นคิดว่าไม่ทำนะน่าจะแค่ทรีทเมนต์อะไรพวกนี้ป่ะจีซูก็เหมือนเดิมนะฮะ อีกด้านความคิดเห็นเลยแล้วกันนะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่าโรเซ่จีซูเจนนี่ไม่ได้ทำและดิสนีย์ไม่รู้จริงๆเพราะสมัยก่อนนะฮะจมูกดูคมแบนนะฮะโตมาดันโด่งได้ซะงั้นจมูกและดิสนีย์ไม่ได้แบนเลยนะมีดั้งเพียงแต่บางรูปแฟตเยอะสมัยก่อนแต่งหน้าก็ไม่ได้ shading เหมือนทุกวันนี้เนาะแต่ก็ความคิดใครความคิดมันไม่ใช่เซียนจะดูออกได้อยู่แล้วว่าใครทำใครไม่ทำถึงน้องๆจะทำก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ลิซ่าจมูกอย่างเดียวแต่ไม่มากรูปจมูกเดิมแค่โด่งขึ้นที่เหลือไม่ได้ทำอะไรเลยบรูเซ่ตาเปลี่ยนไปแต่ฟันธงไม่ได้ว่าทำหรือเปล่าอาจจะแค่ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นก็ได้ เจนนี่ไม่ได้ทำแน่นอนเหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่ baby face หายไปเพราะโตขึ้นสมัยเด็กๆหน้าเหมือนโซอือเลยมีแก้มจีซูถ้าทำคงแค่ตัดปีกจมูกอย่างเดียวแล้วก็นิดเดียวเพราะรูจมูกแอบดูแปลกๆตอนเงยหน้าขึ้นแต่ไม่ได้เสริมจมูกและไม่ได้ผ่าอะไรอย่างอื่น สรุปถ้าทำคือทำนิดเดียวไม่ได้ถึงขั้นเปลี่ยนเบ้าหน้าแต่ละคนก็ยังดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แค่นี้แหละดีมากแล้วอย่าไปทำอะไรเพิ่มกว่านี้นะ ไปต่ออีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับ ลิซ่าน่าจะอัพดั้งขึ้นมาหน่อยนึงแต่ไม่ได้ปรับรูปจมูกคือจมูกยังกว้างอยู่เหมือนเดิมหน้าเลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแค่นี้พอแล้วสวยแล้วโรเซ่น่าจะกรีดตามาตอนเล็กๆตาเป็นขีดเลยอีกสองคนยังดูไม่ค่อยออก เราว่าลิซ่าน่าจะทำตาด้วยนะไม่ก็ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นน่ะคือเมื่อก่อนก็ตาสองชั้นอยู่แล้วแหละแต่เราว่าชั้นมันดูเหี่ยวๆไม่ชัดเท่าตอนนี้ตอนนี้มีชั้นตาชัดเชียวส่วนโรเซ่กับเจนนี่ก็เหมือนทำตานะเพราะเมื่อก่อนตาตี่กว่านี้มากๆทั้งคู่แต่เอาจริงๆถ้าทำแล้วสวยปังขนาดนี้ก็ทำไปเถอะโดยเฉพาะลิซ่าตอนนี้ทั้งสวยและน่ารักมากๆเราไม่แน่ใจนะว่าขอออกความคิดเห็นนิดนึงคือคนเราก็ต้องมีการเจริญเติบโตรูปหน้าอะไรๆก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วตอนเด็กๆหนูถ่ายรูปแล้วดูแมบมากพอโตมาหน่อยๆดั้งดันพุ่งเพราะป่าชอบดึงไงจมูกก็พอๆกับพี่ลิซ่าตอนนี้พี่ลิซ่าอาจจะทำหรือไม่ทำหนูไม่แน่ใจ ทุกอย่างต้องมีสมมติฐานว่าหนูว่าพี่เขาตอนเด็กๆน่าจะโด่งนิดๆนะฮะ ไปต่ออีกด้านความคิดเห็นหนึ่งแล้วกันนะครับผม เราคิดว่าลิซ่าจมูกโรเซ่ตาจีซูไม่แน่ใจเจนนี่หน้าเดิมเป๊ะส่วนคนที่บอกเจนนี่เมื่อก่อนหน้าไม่เหมือนนาอึนขนาดนี้จะบอกว่าลองไปย้อนดูรูปนาอึนในอดีตสิก็ไม่เหมือนนาอึนขนาดนี้เหมือนกัน และถ้า BLACKPINK เดย์ก่อนคนก็จะบอกว่านาอึนทำหน้ามาไม่เหมือนเจนนี่ ส่วนตัวคิดว่าหน้าสองคนนี้ไม่เหมือนกันเลยไม่มีรูปไหนที่คิดว่าเหมือนยกเว้นรูปที่คนจงใจออกมาตีกระแสว่าสองคนนี้หน้าเหมือนกันเอาเป็นว่าสวยทุกคนแหละไอดอลนะเหลือแต่พวกเรานี่แหละควรไปทำกันบ้างนะแล้วว่างๆนะเอารูปตัวเองตอนประถมมต้นมปลายมานั่งดูดูซะว่าตอนนั้นมีคิ้วไหมมีอายไลเนอร์มีอายแชโดว์ไหมมีไลท์ดั้งกันหรือยังคิดเยอะๆนะฮะคิดเยอะๆไม่แน่ใจก็อย่าพูดออกมาอายคนอื่นนะเขาจะรู้หมดว่าตามนวัตกรรมแต่ละยุคไม่ทัน ไปต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคิดว่าเจนนี่กับจีซูไม่น่าจะทำเพราะโตขึ้นหลายๆอย่างเลยเข้าที่ขึ้นตอนเด็กๆหลายคนก็เป็นเราก็เป็นบางอย่างลนหน้าขยายอะไรงี้ตอนเด็กยังดูไม่ออกว่ามีดั้งพอโตมาคนทักก็อ้าวมีเหรออะไรแบบนี้ ส่วนโรเซ่นี่ไม่แน่ใจที่สุดน่าจะตาเพราะทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ตานี่ไม่รู้ว่าแต่งหน้าหรือติดอะไรตาสองชั้นหรือเปล่านะฮะ ส่วนลิซ่านี่น่าจะเป็นปีกจมูกอย่างเดียวเพราะอย่างที่บอกโตขึ้นอะไรๆก็เปลี่ยนแต่ปีกจมูกไม่น่าจะมีเล็กลงน่าจะตัดอะไรแบบนี้แต่ทุกคนรวมๆก็คงเดิมสวยขึ้นด้วยนี่สิ เอาจริงๆเราคิดว่าไม่มีใครทำหรอกที่บอกลิซ่าคือจมูกน้องก็พอดีดังบ้างถ้าเมคอัพดีๆก็เห็นโครงชัดนะแล้วคือเห็นรูป Pre-Debut ปี สองพันสิบสอง แล้วดั้งน้องเห็นชัดแล้วแล้วอีกอย่าง วาย จี ไม่ให้เด็กฝึกทำศัลยกรรมนอกจากจะเดบิวต์แล้วถึงจะให้ทำส่วนโรเซ่เราว่าน้องหน้าเดิมนะแต่แค่โรเซ่เป็นคนแต่งหน้าขึ้นแต่งแล้วหน้าเปลี่ยนตลอดส่วนจีซูเราว่าไม่ทำแต่อาจจะมีฉีดๆบ้างให้ baby fat หายไป เจนนี่คือหน้าเดิมมากเมื่อก่อนอ้วนไงแต่ตอนนี้ผอมโครงหน้าเลยชัดขึ้นเราว่าไม่มีใครทำนะแต่อาจจะมีฉีดบ้างแต่ไม่ถึงกับขึ้นเขียงทำนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม เราว่า BLACKPINK ไม่ได้ทำศัลยกรรมนะหน้าตาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัยก็ได้บางคนตอนเด็กๆหน้าอาจยังไม่สวยแต่ตอนโตอาจเปลี่ยนไปตามฮอร์โมนหรือวัยนั่นแหละส่วนโรเซ่ที่หน้าตี๋ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเขียนลายอายไลเนอร์ให้ตาคมขึ้นมากกว่าส่วนลิซ่าที่ดั้งจมูกเล็กเนี่ย คือน้องเราเนี่ยก็เป็นโตขึ้นจมูกก็จะโด่งเองตามวัยเหมือนลิซ่ามั้งนะ BLACKPINK สร้างขึ้นเพราะลบคำสบประมาทที่บอกว่า วาย จี Entertainment ไม่มีคนสวย member จึงถูกห้ามให้ทำศัลยกรรมเหมือน วาย จี จะมีกฎไม่ออกเงินค่าศัลยกรรมให้ศิลปินในค่ายนอกจากศิลปินจะออกกันเองนะฮะ ทำไมมั่นใจว่าทำนู่นทำนี่มาบ้างจังคุณดูรูปลิซ่าสิตั้งแต่สมัยไหนละแล้วเอามาเทียบกับปัจจุบันทำไมทุกคนต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งนั้นโตขึ้นเป็นสาวขึ้นโครงหน้าก็ต้องเปลี่ยนสินะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะครับที่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ